สวัสดีครับผมพูพานเพชรปฐมพรนะฮะ มาพบกันอีกแล้วนะฮะสำหรับเทปนี้นะครับก็ต้องขอขอบพระคุณนะครับผู้ที่ให้การสนับสนุนให้เรามีโอกาสได้มานั่งคุยกันนี่คือน้ำปลาร้าปรุงสุกจกนัว น้ำปลาร้าปลากระดีแท้ๆจากเมืองพิจิตรนะครับใครปรุงก็แซ่บแซ่บนะครับอ่ะเป็นผู้ให้การสนับสนุนนะฮะก็ร้านค้าตั้งใกล้ๆบ้านท่านลองไปถามดูนะว่ามีน้ำปลาร้าปรุงสุกจกนัวหรือไม่ลองเอาไปทานกันดูนะฮะอร่อยครับนะ อ่ะวันนี้มีเรื่องอะไรจะถามกันอีกนะครับ
ค่ะ วันนี้เราก็จะมาคุยกันต่อนะคะหลังจากที่คุณอาสอนคีรีศรีประจวบท่านเสียชีวิตแล้วก็ทางวงดนตรีนะคะโดยใช้ชื่อวงสอนคีรีศรีประจวบเนี่ยยังเดินสายกันต่อจนเกือบจะถึงเดือนเมษาพฤษภาอย่างที่คุณอาได้เล่านะคะแล้วไปจบที่งานไหนจริงๆคะเลิกวงกันเลย
อืม จ้ะ อ่ะ ก็หลังจากเล่นงานหาจนหมดแล้วเนี่ยนะครับ ก็ก็ต้องไปเปิด วิกแหละเปิดวิกตามโรงภาพยนตร์อะไรต่างๆก็ตอนนี้ก็เริ่มไม่ค่อยดีแล้วล่ะเพราะว่า ก็คนเรามันก็เริ่มจืดจางแล้วนะจากเดือนมกรากุมภามีนาเมจากมกรากุมภามีนาเมษาพฤษภา
ใช่ค่ะ
ห้าเดือนเต็มๆเนี่ยที่เราเล่นงานวัดทั่วไป แต่หลังจากนั้นก็ต้องต้องไปปิดวิกแหละ ก็ไปเล่นวิกโน้นลงภาพยนตร์โน้นบ้างลงภาพยนตร์นี้บ้างที่เขาเอาไปทำปิดวิกปิดอะไรกันนี่แหละ ก็ตอนนั้นก็โดยป่าสมชายทองขาวเนี่ยเป็นผู้นำพาไปก็เริ่มเก็บเงินไม่ค่อยได้เพราะว่าหัวหน้าวงไม่อยู่ก็รู้ๆกันอยู่แล้วนะครับ
ค่ะ
จนมาถึงวันสุดท้ายรู้สึกจะแสดงที่สะพานใหม่ดอนเมือง
โอ
มาเล่นที่โรงภาพยนตร์ก็วันนั้นนะฮะพิธีกรเขาก็ประกาศยุบวง
้
ก็ใจหายนะพอก็พอพอพอเล่นไปจนถึงช่วงวินาทีสุดท้าย ก็พิธีกรก็ประกาศว่าวันนี้คือวันสุดท้าย
รู้ตัวกันไหมคะคนลูกวง
แม้ตอนแรก คือตัวอาเองเนี่ยไม่รู้แต่ว่าผู้ใหญ่ผู้ใหญ่หลายๆคนนะเขารู้กันอยู่ แต่อาเนี่ยไม่รู้แล้วก็แฟนสอนคีรีนะก็คือพี่นาค
อืม ค่ะ
เป็นเป็นเป็นภรรยาท่านนะก็มาช่วยดูแลคุมวงแทนนี่แหละ แกก็ไม่รู้แต่พอเขาประกาศหน้าเวทีตูมเนี่ยโอ้โหใจแวบเลยว่า
อ๋อแม้แต่ภรรยาท่านก็ยัง
ก็ไม่รู้
ไม่ทราบ
ไม่รู้ไม่รู้ก็มีแต่ผู้ใหญ่ผู้ใหญ่เขาคุยกันเราก็ไม่รู้ใครต่อใครบ้างนะว่าสมควรจะต้องหยุดวงแล้วล่ะเพราะไปเล่นมันก็เก็บเงินไม่ได้อะไรเงี้ย ก็เลยเป็นนั้นว่าพอประกาศวันนั้นเสร็จปุ๊บ พอ ไปเจอพี่นาคพี่นาคแกก็ร้องไห้นะ
โอ้
ว่า ขวัญทุ่ง พี่ยังไม่อยากเลิกนะวงอะ ยังเสียดายอยู่
ค่ะ
อะไรเงี้ยเราก็บอกว่าทำไงได้ล่ะเขาประกาศไปแล้วมันก็ต้องหยุดนะพี่แต่แกก็บอกเดี๋ยว เดี๋ยวคืนนี้ขอไปนอนคิดสักคืนหนึ่งก่อน
อ๋อ
ว่าจะเลิกไหมหรือไม่เลิกยังไง
ถึงแม้ว่าจะประกาศไปแล้ว
เพราะว่าพี่ อ่าถึงแม้จะประกาศไปแล้วแต่ถ้านั่นพี่ยังสู้ต่อนะแกก็ว่างั้น
เห็นว่าที่ผ่านมาอ่าเงินทองเก็บไม่ได้เต็มเม็ดเต็มหน่วยก็ต้องแบกรับภาระค่าใช้จ่าย
ถูกต้องถูกต้องถูกต้องก็เสร็จเรียบร้อยก็ กลับบ้านไปนอนไปนอนที่ ซอยศาสนาบ้านที่เราเช่ากันอยู่นั่นแหละ
ค่ะ
ก็ประมาณสักตีสามนะ เช้าเนี่ยพี่นาคมาเล่าให้ฟังนะ
ค่ะ
ตีสามแกบอกว่าแกนอนไม่หลับแกก็ไปนั่งที่ชา ชายชายเออระเบียงบ้าน
มีระเบียง ค่ะ
ก็คือเป็นนั่งนอนไม่หลับ คิดไปคิดมาเอ๊ะจะจะเลิกไหมหรือไม่เลิกยังไงอะไรเงี้ย ทีนี้ประตูห้องที่เก็บรูปของสอนคีรีรูปใหญ่
ค่ะ
ซึ่งเวลาเราเลิกดนตรีกลับมาก็จะต้องยกมามาไว้ที่นี่
ค่ะ
เวลารุ่งขึ้นจะไปก็ค่อยมายกไปต่ออะไรเงี้ย
อ๋อ
แกก็นั่งนั่งประมาณแล้วคือคนอื่นหลับหมดแล้วแหละ พี่นาคยังไม่หลับ
ค่ะ
ก็
คิดมากอะเนาะ
เออคิดมาก แกบอกแกมองมาที่ประตูเห็นพี่น้อย เดินออกจากห้อง
โอ
เดินออกจากห้อง้ แล้วแกนั่งอยู่ตรงนู้นแต่สอนคีรีเดินมานี้ใช่ไหม
นี่ไม่ได้ฝันนะคะ
ไม่ได้ฟันเรื่องจริงแกหันมาปุ๊บแกเห็นไง
ค่ะ
เห็นแกก็ขนลุกสู้เลยแล้วเสร็จแล้ว แต่พี่น้อยนะสอนคีรีไม่มองไม่หันมามองแก
อื
คือคือพอออกจากห้องปั๊บแกก็เดินลงกระไดไปเลย
ม
วินาทีนั้นพี่นาคตัดสินใจทันทีว่าเลิกวง
โอ
เด็ดขาด้ คือแกไม่อยู่แล้วไง
ค่ะ
คือแกไปแล้ว ในเมื่อเขาประกาศยุบวงเลิกวงก็แกก็ไม่อยู่แล้วแกก็ไป
อ
แกก็เลยืพี่นาคก็เลยตัดสินใจเดียวนั้นเลยว่าเลิกเลยหยุดเด็ดขาด
ม
ตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมา
โอ้ค่ะ
ทีนี้ทุกคนก็ทยอยกลับบ้านใครบ้านมันที่ ไอเราเอจะไปไหนกันดีวะก็กลับบ้านเหมือนกัน
ออกกลับไปตั้งหลักก่อน
กลับไปตั้งหลัก
กลับไปที่ไหนคะ
ก็ที่สามระยอดน่ะดิประจวบ
อ๋อค่ะ
กลับไปที่โน่นเพราะตอนนั้นก็บ้านก็ยังอยู่จนกระทั่งทุกปัจจุบันนี้ญาติพี่น้องก็ยังอยู่นั่นพี่ป้านะ พี่ๆน้องๆลูกๆหลานๆก็ยัง อยู่กันที่จังหวัดประจวบนะทุกวันนี้
โอ้โหค่ะ
แต่ว่าอาคนเดียวที่มาอยู่กรุงเทพแล้วก็ไปมาหาสู่นครปฐมบ้างประจวบบ้างอะไรแค่นั้นเอง ก็เสร็จแล้วกลับไปประจวบก็ไปตั้งหลัก
อยู่นานไหมคะ
ไปไปตั้งหลักก็ไม่กี่วันไปเจอเจอผู้ชายคนหนึ่ง
ผู้ชายคนหนึ่ง
ตัวเล็กๆรูปร่างหน้าตาคล้ายเพชรโพธาราม
โอ้ค่ะ
แต่ไม่ใช่เพชรโพธาราม
โอ้
คุยไปคุยมาแกเป็นน้าชาย เป็นน้องน้องชายแม่ของเพชรโพธาราม
เขาไปที่นั่น
เขาไปทำไร่อยู่ที่นั่น
อ๋อค่ะ
อ่าไปทำไร่ที่นั่นก็คุยกันเอาบอกอ้าว เป็นนักร้องอยู่ไม่ใช่เลยบอกใช่ครับวงสอนคีรีก็ตอนนี้สอนคีรีเสียเสียแล้วก็วงเลิกแล้วครับก็กลับมาบ้านแล้วก็ยังมาตั้งหลักก่อนเดี๋ยวจะไปไหนต่อ อยากจะเป็นนักร้องต่ออีกเปล่าหรอบอกโอ้โหผมชอบอยู่แล้วเรื่องนักร้อง
อืม
อยากสิครับงั้นไปอยู่กับหลานชายไหม ใครล่ะครับเพชรโพธาราม
โอ
อ้าวนี่หลาน้ชายเหรอเอานี่ลูกของพี่สาว ฉันเนี่ยเป็นน้องชายของแม่เพชรโพธาราม
อ
เอางั้นดีเลยครับ
ื ม
เพชรตอนนั้นเขาเพชรเขาเริ่มดังมากเลยนะต่อชดขอร้อง
อ๋ออ๋ออ๋อค่ะ
เออเขาก็เลยเปิดรับนักลงนักร้องใหญ่เลยที่ซอยบุผาสวรรค์
อืมค่ะ
ก็เลยบอกกับน้าของเพชรว่าเอางั้นไปบอกเพชรไว้เลยว่าเดี๋ยวเดี๋ยวผมไป อ่ะไปบอกเขาเลยนะอ่าผมชื่อภูพานเพชรปฐมพรนะครับเดี๋ยวผมจะไปสมัคร โอเคประมาณสักสองวันแกก็กลับมาก็มาเจอกัน ฝากไว้แล้วบอกน้องหลานไปแล้วไปได้เลยไปได้เลยไปไปไปหาเขาเลย
แต่ตัวคุณน้าเองเนี่ยไม่ได้อยู่ในวงด้วย
ไม่ได้อยู่เขาอยู่อยู่นั่นแหละทำไร่สับปะรดนั่นแหละ
อ๋อไปฝากให้
แต่ก็ไปมาหาสู่ระหว่าง ประจวบกับโพธาราม
ก็ไกลพอสมควรนะ
บ้านเกิดเมืองนอนเขาอยู่โพธารามไงจังหวัดราชบุรี
ก็ระยะหนึ่งอะนะ
อ่าเขาก็ไปมาหาสู่ก็เลยได้มีโอกาสไปหาเพชรก็เลยบอกกับเพชรว่าเออนักร้องวงสอนคีรีมีอยู่คนหนึ่งชื่อภูพานเพชรปฐมพรอย่างนั้นอย่างนี้เขาก็โอเคโอเคพอได้ยินชื่ออยู่เพราะว่าเราก็อัดเพลงไปแล้วไงเปิดในรายการของวงสอนคีรีด้วยอะไรด้วย ก็เลยถึงวันที่เขานัดรวมพลว่าให้ทุกคนมากันที่ซอยบุผาสวรรค์ มามาหา มารายงานตัวกันใครบ้างใครบ้าง
อ๋อเขามีสำนักงานที่
เพราะเพชรเขาเปิดสำนักงานที่ซอยบุผาสวรรค์
อ๋อ
ก็อาก็มาพอมาปุ๊บโอ้โหคนเต็มหมดเลยในซอย ก็ได้เข้าไปรายงานตัวว่าผมเนี่ย ที่ น้าคนนั้นคนนี้อะไรเงี้ยอ๋ออ๋ออ๋อมามาเพชรเขาก็คุยดีนะ
ค่ะ
คุยดีก็อ้าวโอเคก็รับไว้เลย
อื
รับไว้เลยเสร็จเรียบร้อยก็หลังจากนั้นเป็นต้นมาก็ไปกับวงเพชรไปเรื่อยเลย
ม โอ้แล้วเดินสาย
ก็เลยได้รู้จักซอยบุผาสวรรค์ ซอยบุผาสวรรค์นี้อยู่ถนนจรัญสนิทวงศ์
ซอยที่
บางกอกน้อยกรุงเทพ
ค่ะ
ปากซอยเขาจะเขียนว่าจรัญยี่สิบเจ็ด
โอ้
แล้วมีข้างล่างตัวหนังสือว่าบุผาสวรรค์
ค่ะ
ก็เข้าไป ประมาณสัก กิโลหนึ่งได้มั้งมันก็ตันแล้ว
อ๋อซอยนั้นตันนะ
อ่าตันแล้วตันแล้ว
แต่สมัยนี้ไม่
โอ้โหเดี๋ยวนี้เขาเจาะไปถึงรู้ไปถึงไหนแล้วไม่รู้แล้วเข้าไปข้างในนั้นหมู่บ้านเต็มไปหมดแล้วโอ้โหรถลาเข้ายากเลยทุกวันนี้
ไม่ตันนะคะ แต่ว่าซอยก็ยังมีขนาดเท่าเดิมคือคือรถสวนไปสวนมาเท่านั้นเอง
เท่าเดิมเพราะมันขยับ ขยับขยายอะไรไม่ได้เพราะเพราะเขาสร้างตึกสร้างอะไรไว้สองข้างไปเต็มยาวหมดแล้ว
อ๋อเล็กแบบนี้แหละ ค่ะตอนนั้นมีสำนักงานตั้งอยู่อะไรบ้างคะ
ก็เลย ก็ที่เป็นหลักๆเลยนะก็คือ วงดนตรีของพี่เพลินพรหมแดน
อ๋อ
ศิลปินแห่งชาติทุกวันนี้แหละแล้วก็มีวงบรรจบเจริญพร
อ๋อ
ชินกรไกรลาศ
ค่ะ
แล้วก็เพชรโพธารามที่เข้าไปอยู่ใหม่ๆแล้วก็ยังมีสังทองสีใสอีกวงหนึ่ง
ยังมีไม่กี่ อ๋ออ๋อตอนนั้นก็ตั้งที่นั่นแล้ว
นั่นแหละอยู่สี่สี่ห้าวง
ค่ะ
นะฮะอยู่สี่วงตอนหลังตอนหลังๆมานี่โอ้โหป้ายสำนักงานนี้เป็นตับเลยแต่ว่าเขาไม่ได้มาอยู่กันนะเขามาฝากป้ายไว้เฉยๆ
อ๋ออ๋อ
เอาสมมติว่า อย่างอาเนี้ยเปิดสำนักงานนี้อยู่
ค่ะ
ใครจะมาช่วยให้รับงานเราก็ช่วยรับงานให้เขาก็จะมีชื่อป้ายวงดนตรีคณะนั้นคณะนั้นอะไรเยอะแยะไปหมดใครอยากได้คณะไหนก็บอกมา
อ๋อค่ะ
คนรับงานเขาก็จะโทรไปหา วงนั้นวงนี้เอาวันที่เท่านั้นว่างไหมว่างไหมก็โอเคกันอะไรเงี้ย
อ๋อมาฝากป้ายฝากชื่อเอาไว้
อืม อ่ามาฝากไว้ฝากสมุดงานไว้ให้ช่วยรับงานที่
เป็นศูนย์รวมของการเปิดรับงานวง
ถูกต้อง
นะคะ
ก็สมัยนั้นก็ถือว่าซอยบุพานี่คือศูนย์รวม วงดนตรีลูกทุ่ง
โอ้
วงเพชรโพธารามเขาก็มีสำนักงานคนที่นั่งรับงานก็คือ คุณพี่บรรจงมนไพร
โอ้ได้เลยได้รู้จักกัน
อืม ก็ได้ไปรู้จักกันตรงนั้นแหละ
ครั้งแรก อ๋อ
เพราะอาก็อยู่กับเพชรใช่ไหมก็เลยได้รู้จักกับคุณพี่บรรจงมนไพรพี่บรรจงเขาก็เคยเล่าให้ฟังเกี่ยวกับเรื่องตอนที่สอนคีรียังไม่ดังนะ
ค่ะ ค่ะ
เคยหาสอนคีรีคือพี่จงเนี่ยเขาจะเป็นเหมือนกับเป็น organize
อ๋ออ๋อถ้าสมัยนี้ก็เรียกนะ
หาเออเป็น ตัวแทนหาดนตรีไปให้วัดโน้นวัดนี้วัดไหนอยากได้นักวงดนตรีคณะไหนก็ไปทำสัญญามาให้วัดอะไรเงี้ย
ค่ะ
วัดรางบัวอำเภอจอมบึง
โอ้ค่ะ
จังหวัดราชบุรี อยากได้วงดนตรี ศิษย์สุรพล
อืมค่ะ
ซึ่งสมัยนั้นก็ศิษย์สุรพลก็มีพี่น้อยกังวานไพรพนมไพรลูกเพชรใครต่อใครซึ่งเขาพอหลังจากครู สุรพลเสียชีวิตก็มีศิษย์สุรพลขึ้นมา เขาอยากได้วงศิษย์สุรพล ให้พี่บรรจงไปติดต่อวงดนตรี
ค่ะ
พี่บรรจงมาได้ยินเพลงของสอนคีรีน้ำท่วมบุพเพแม่ค้าตาคมวาสนาพี่น้อยเนี่ยโอ้ยนักร้องคนนี้มันร้องเพราะเว้ยนี่หมายถึงว่ามาอยู่กับเพชรโพธารามนี่แกเล่าให้ฟัง
อืม อ๋อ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 ค่ะ
แกก็บอกนี่จำได้นะเนี่ยขวัญเนี่ยก่อนนี้ใช้ชื่อขวัญทุ่งแล้วมาเปลี่ยนเป็นภูพานใช่ไหมบอกใช่ครับ
อ๋อค่ะ
นี่ฉันหาสอนคีรีไปเล่นที่วัดลางบัว แกก็เลยเล่าให้ฟัง คือวัดนั้นให้ไปหาศิษย์สุรพล
อ๋อ ค่ะ
แต่พี่บรรจงดันไม่เอาแล้ว โน่นเลยขับรถเอ้ยนั่งรถเมล์ไปเลยโน่นเลยประจวบ
ค่ะ
ไปหาวงดนตรีสอนคีรีศรีประจวบ
อ๋อเปลี่ยนไปนู่นเลยนะ
แห่ไปโน่นเลยไม่เอาวงดนตรีที่วัดจะเอาซะแล้วไปทำสัญญากันมารู้สึกจะราคาแค่หมื่นกว่าบาทนะสมัยนั้นน่ะ
ค่ะค่ะ
พอกลับมาให้วัดวัดบอกโอ้ยให้ไปหากังวันไพร เอ้ยไปหาสิทธิสุรพล
ศิษย์สุรพล
กังวันไพรพนมไพรละอองดาวสกาวเดือนอะไรนี่
ใช่ใช่
แล้วนี่ไปเอาใครมาเนี่ยเรียกชื่อก็ยากยาก
เออค่ะ
สอนคีรีศรีประจวบนั่นชื่อยาวใช่ไหม
ค่ะ
เออไม่เอานะกรรมการวัดเพราะวัดลำบัวเขามีงานประจำปีหลายวันนี่
ค่ะ
เอางี้แล้วกัน คุณบรรจงรับผิดชอบไปเลยคืนนี้
โอ้โห
ฉันไม่รับผิดชอบนะมีวงดนตรีสอนคีรีราคาเท่าไหร่คุณจ่ายไป
ลุงไม่เครียดเลยเหรอคะ
เอาเครียดที่ ค่า ค่าลิเกหนังอะไรก็แล้วแต่รวมแล้วเบ็ดเสร็จเท่านั้นทีนี้พี่จงก็บอกเอ้ยโหเฮ้ย กูจะมันจะเก็บเงินได้หรือเปล่าเนี่ยแล้วถ้าไม่ได้เนี่ยจะทำยังไง
สงสารลุงเลยนะคะเนี่ยนึกภาพ
เออแกก็มานึกไป เอาละเหลืออีกตั้งสี่ห้าเดือนว่าจะถึงงานนะไปหาล่วงหน้า
แล้วตอนนั้น คุณลุงเขาก็เป็นดีเจแล้วนี่
เอาก็จัดรายการด้วยเป็นนักจัดรายการด้วยเขามีวาทะในการจัดรายการพูดจาอยู่แล้ว
นักจัดรายการ
แกก็เลยบอก พอวันที่หาเนี่ยกว่าจะถึงงานวงเล่นเนี่ย มันอีกตั้งสามสี่เดือนอย่างเงี้ย
ใช่ค่ะ
โอ้โหสอนคีรีดังเป็นพลุแตกเลยครับ
อ้าว
แม่เจ้าโว้ยคืนที่วงดนตรีสอนคีรีมาเล่นที่วัดลังบัว
เป็นยังไงคะ
โอ้โห ถล่มทลายอะที
หลวงพ่อไม่เสียดายแย่เหรอคะ
เสียดายก็ไม่รู้จะพูดยังไง เพราะว่าไปยกให้เขาแล้วนี่กรรมการทั้งหมดอู้นั่งเสียดายว่าอืม
ก็งานนี้ งานนี้คุณลุงบรรจงนี่รวยเลยสิคะ
อ้าวรุ่งขึ้นซื้อมอเตอร์ไซค์เลย ขับมอเตอร์ไซค์เลยครับจาก วัดลางบัวจอมบึงราชบุรีมาบ้านโป่งเพราะบ้านอยู่บ้านโป่ง
ลุง อ๋อลุงบรรจงนี่ขับมอเตอร์ไซค์เป็นด้วยเหรอคะ
เห็นที่
ไม่
ซื้อใหม่แค่วเลยครับ
โอ้โห
ราคาก็หลายตังค์อยู่อะ
เพราะว่าไม่เคยเห็นภาพลุงบรรจงมนไพรขับรถชนิดใดเลย
ขี่ อ้าวขี่มอเตอร์ไซค์เลยครับ คนนั่งท้ายใครรู้เปล่า
ใครคะ
ป้าหยด แม่ใหญ่ แม่ใหญ่โอ้โหสง่าเลยครับขี่มอเตอร์ไซค์กลับบ้าน นี่ นี่คือนี่คือคือคือแกก็ไม่นึกหรอกเพราะว่า
แหมเหมือนถูกหวยเลยนะคะ
ตอนที่ที่ไปหานั้นตอนนั้นก็เพลงเพิ่งจะเริ่มเปิดอะไรเงี้ยยังไม่ไม่รู้ว่ามันจะดังหรือไม่ดังแต่แกชอบส่วนตัวแกไง
โอ
เนี่ยนี่แกเล่าให้ฟังหลังจากมาอยู่เพชรโพธารามด้วยกันแล้วเนี่ยนะครับ
้ค่ะค่ะ ค่ะ
นะฮะนี่คือที่มาที่ไปนะเราก็สำหรับเทปนี้ก็คงจะเอามาถึงไอ้ตรงที่ว่า
เดี๋ยวมาเล่ากันต่อว่า
เดี๋ยวมาเล่าต่อกันในในเทปต่อไปนะแต่เทปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนก็แล้วกันนะครับขอบคุณนะสำหรับผู้ให้การสนับสนุนนะฮะน้ำปลาร้าปรุงสุกจกนัวใครปรุงก็แซ่บ
<chuckles>
ปลาร้า รากะดีแท้ๆจาก เมืองพิจิตรนะครับอ่ะวันนี้ขอให้ทุกท่านที่ชมรายการอยู่ในขณะนี้ขอให้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับไม่เจ็บไม่จนรวยๆกันทุกคนครับสวัสดีครับ